ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม THE TNK ตอนนี้ผมจะมาเล่นเกม อ๋อ home sweet home มาอยู่ไหนวะเนี่ย ไปรับชมกันก็ช่วยกันแตะไลค์สกิด Subscribe แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ให้ด้วยนะ25หม้อ Oh my god
พ่อใช้งานตอน
25หม้อ
โอ้
คือมันดูข้างหลังไม่ได้เลยเหรอตอนสวดอะดูได้แค่ข้างๆเหรอ ใช่ปะ
อือหือ
อ่ะ จิ
อือหือ
โยจิ
อืม อืม อือหืออืม อ่า ที่บั๊กเปล่าวะ จิ มึงไปงานวัดมา
ไม่ใช่กูไปดิสโก้มา นี่ที่จัดเต็มมาละ
ไปดิสโก้มาไอ้เหี้ย
Yeah
ตอนใหม่มาแล้ว
ใช่ตอนมาดิสโก้ ไอ้โน้ตก็เปิดละแม่งได้อ่องม่วงกับไอ้ผีม่วง
โอ้ย
ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย
ไอ้โน้ตไม่มีอ่องเลย
แต่กูเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรดี
โอ้ my god เอาความไปแล้วนี่หว่า
แต่คือชุดกูเนี่ย
โอ้โหปิง200กว่าใช้ได้อยู่นะ
ม่วง
ใครวิ่งได้แล้ววะ
โอ้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
โอ้โหเมาส์แบบมีสปินได้เลยเมาส์กู
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
กดเปิดประตูที่ไม่ได้ <laughs> กดเปิดที่ไม่เปิด
นี่แล้วผีจะเห็นเราเป็นไงวะเนี่ยโอ้โหตะปู เอาวางไว้ปลายทางเดิน
เพื่อนอยู่ไหน
วิ่งข้างๆวิ่งข้างๆยังถามเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนอยู่ไหนใครถามวะ
วิ่งอยู่ข้าง
เราเหรอ
ไอ้รปภ
ๆตัวนิว วิ่งอยู่ข้างๆถามเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนเอ้ย
ปืนอยู่นี้
วิ่งอยู่ข้าง
ที่เป็นข่าวอ่ะ
ชิ งั้นกูถามก่อน
ๆเฮ้ยยาอะไรนะ
ผีอยู่ไหนตอนเนี้ย
เดี๋ยวยาไปโยนให้ตรงกลางนะ
ผีเบลปะเหมือนผีเบลนะผีเบลนะผีเบลผีเบล
อยู่ที่เรา
ผีหลุด
เพื่อนเอ้ย
ผีหลุดผีหลุดตอน
ไปดูเหรอ
เพื่อน
ผีหลุด
หลุดแล้ว
ใช่ใช่
อยู่ไหน
จอยใหม่จอยใหม่แล้ว
ผีหลุด ใช่ใช่
ตลกแล้วตลกแล้วตลกแล้ว
เหี้ยผีหลุด
ฮิฮิ
เพื่อนเอ้ย
อ่า
จริงเนี่ยผีหลุดเนี่ยไม่เจอผีเลย
ไม่ก็
ชิวเกิน
เพื่อนอยู่ไหน
กดแท็บกดแท็บก็ไม่เห็นแล้วไอ้เหี้ย
เน็ตหลุดป่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ถ้ายังไม่เจอผีมันจะไม่ขึ้น
เน็ตหลุด
หรอ
เดี๋ยวกูรอดไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยผีหลุดก็เหี้ยแล้วมึงโอ้โหอือหืออาหาอีหีเลยไอ้สัตว์
มันหลุดมาเจอต้นว่ะ
เย็ดแม่เอ้ยโอ้โหมาดิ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 
โคตรหล่อเท่
อ่ะดิ
ทำไมกูแหลก
เติ้ลทูบอยู่ไหนวะเติ้ล
ทุบตู้ทุบตู้เป็นหนึ่งสเต็ปทุบตู้เป็นหนึ่งสเต็ป
เฮ้ยไอพี่หายก็บอกดิวะ
จัดไป <laughs> ไม่หายชิมันตามกูไม่หายเลยชิ
โอ้โหไม่หายแล้วอะไร
มึงวิ่งมาทางกูเองชิมึงวิ่งมาหากูเลยโอ้ย
ฟาด ไม่เติ้ลยกเด็กลวกแม่
ถ้าเมาส์กูมันเล่น
โอ้ย โอ้ย
กระตุก
โอ้ย อุ้ยหัวเราะหาเมมึงเลยอุ้ยอุ้ยมันตามลงมาเหรอโอ้โห
ชี้เราต้องใช้ทูบอ่ะ
โอ้โหทูบอยู่กับกูแต่มึงมาเอาอีกกันแล้ว
หาทูบอยู่
อ้าว
กัน
อ้าว
กูไปก่อนละแป๊บนึง
ไอ้เติ้ลมันก็มาแถวนี้ดิแล้วก็ปล่อยไว้อะ
ปั๊บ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 แอบ
พี่เกดเดิน
ก่อนแอบก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่แอบไม่แอบเติ้ลไม่แอบไม่แอบไม่
อยู่ปะวะ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่ใช่จริง
อุ้ย ยังตามอยู่เหรอโอ้โหยังตามอยู่โอ้โห
เฮ้ยทูบอยู่นี่นะ
ใครก็ได้จุกต่อ
หน่อยอะ
ชั้นสองมีทูบ
ทีได้ปะ ใครก็ได้จุกต่อที ฮัลโหล
ไม่ว่างอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่รู้อยู่ไหน
ฮัลโหลฮัลโหลชั้นสองชั้นสองชั้นสอง โอ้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 โหไอ้เหี้ยจะลงแล้วไม่ได้ลง
เฮ้ย
ต้นตาย
ตายดิเหี้ยโดนคนเดียวเลย
โอ้ไก่เกิน
ไอ้เหี้ยกูจุกอย่างนาน
นานนี่อะไรแบบเดียวเอง
นานแล้วโอ้โหเนี่ยแค่นี้ก็นานแล้วชิ
อะไรกันครับเนี่ย เหมือนมันจะเป็นผีเบลเลย
ชี้เราได้ทูบแล้ว
ถ้างั้นกูไปเอาไอ้ต้น
ไม่ต้องเลย
ไม่กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
ถ้างั้นกูมาเปิดกล่องอะวันนี้ทูบ
เดี๋ยวเราเอาไอ้ตรงนั้นอะที่เดิมอะ
โอ้ยสดชื่นเหมือนตื่นใหม่
กูตกใจเลย เออตกใจจริง
พี่มี perk มองน้อยนี่ด้วย
ใครได้จูก็หน่อย ปักทูบอยู่
แล้วทำไมมันไล่แต่กูเนี่ยเดี๋ยวนะมันยังไล่กูอยู่ปะเนี่ย
ไม่ไม่
โอ้โห
มีเสียงปะล่ะ
ไม่ไม่
ไม่ก็เฮียแล้วไม่ต้องพูดไอสัตว์ไม่ต้องพูด
ไม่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  ไม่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 
ไอ้เฮียนี่แม่งไล่กูจังเลยกูไปแล้วเจอกัน
น่ารัก ว่ะ เฮ้ยมันเดิน
มันไล่กูมันไล่กูไอ้เหี้ย
ไม่สนใจกูด้วย
สวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่
มันไม่เคยไล่พวกมึง มันไม่เคยไล่พวกมึงฟังกูนะมันไม่เคย โอ้โหมันไม่เคยมันไม่เคยใครก็ได้ช่วยกูทีกูไม่ไหวกับมัน
เอ้ยมันวาร์ปไป
สวดอยู่
แล้ว ไอ้เหี้ยมันจะตามเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยอ่ะมึงมาอ่ะมึงมามึงมา
สวดอยู่สวดอยู่
มึงมา
เออ
มึงมากูไป มึงมากูไปแม่งมาอีกรอบนึงอีก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยสวดอยู่สวดอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเอาเหี้ยอะไรกับกูนักหนาเนี่ยมึงเกลียด
อยู่กับกูมันอยู่กับกู อยู่นี่กับกู
เออไปรอบไปก่อนกูไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
ทูบอยู่ไหนวะ
ไอ้
เปิดประตูสิ
ไม่รู้อะโยชิ
ไม่มีทูบ
เปิดประตู
ไม่ตะปูอ่ะตะปูอยู่ไหน
ไอ้ผีไม่เอานะผีหลุดนะผีหลุดกูนะ
พี่ยังจะหลุดกับมึงอีกเหรอ
เราอยู่ชั้นล่างอะเราอยู่ชั้นล่าง
ผีหลุดกูผีหลุดกูผีหลุดกู
อย่าล่อมาชั้นล่างนะสวดอยู่นะ
ไม่ได้นิวไม่ได้ไม่มีที่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ครึ่งรอดแล้วครึ่งรอดแล้ว
กูตายกูตายกูตายนะเจอกันนะกูรักพวกมึงมากนะ ขอให้พวกมึงรอดจากวันไปกันแล้วกันนะ
ไม่นะ
มาดิ
เติ้ล
มาดิมาดิไปชึบโอ้โหแม่งไปไหนทางแล้วฟุบฟับรับโชคแน่นอนกูรับโชคแน่นอน ฮึบโอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย
มีคนโดนแทน
โทษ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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงต้องปักยาก่อนต้องปักยาก่อนไม่งั้นกูจุกต่อไม่ไหว โอ้ย
มียาอันไหนโยนมาให้
กูได้แล้ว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 
เอาเลยโย ชี้เอาเลย
กูไม่ใช่ตัวจุกทำไมกูมาจุกวะเนี่ยกู
สวยสวยเติ้ลสวย
กูจูก็อยู่ต้นต้นกูจูก็อยู่จูอยู่กูจูอยู่กูจูอยู่จูหนักเลยจูหนักเลย
ไม่ใช่ตัวจุกแต่ทำไมกูมาจุกไอ้สัส เฮ้ย
จุกจุก
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
จูอยู่
ล้มเลยหัวทิ่มเลย
เฮ้ย
เออใช่ใช่ใช่กูนิว
มึงมามึงมา
หัวทิ่มหัว
จูอยู่
มึงมา
ทิ่ม
กูนิวจูอยู่จูอยู่
มึงมา มึงมาสิมึงมาสิ
มันไม่มีกับดักเลยเหรอวะ
มึงมาสิ
จูอยู่จูอยู่จูอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงกูจูอยู่จูอยู่
เออสวดให้เสร็จสวดให้เสร็จสวดให้เสร็จ
จูอยู่
อยู่มันอยู่ไหนวะ
มันไม่มีกับดักเลยเหรอ
มึ
อยู่นะ
งเจ็บไหมมึงเจ็บไหม
ใช่เหรอมันอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
กูไม่เจอ
ฮะ
ชี้นี่นี่เจอกล่องทองละ
ตะปูอ่ะ
เชื่อกูไหม
เอ้ยยาอยู่นี่นะ
ชั้นหนึ่งได้ชั้นหนึ่งมีทูบอีกนะ ชั้นหนึ่งมีทูบอีกนะ
ยา ไม่กูอยากได้ตะปูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่เปล่า
ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บจะเสร็จละ
โอ้ยังไล่กูอีก
นี่ไงตะปูได้ตะปูแล้วโยชิ
ยังจะไล่กูอีก
อยู่ไหนวะ
ยังจะไล่กูอีกยังจะไล่กูอีก
นี่อยู่นี่เนี่ยที่
มันไล่
โอเค
กูมา
กูอยู่มันไล่กูอยู่
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
กูโจอยู่กูโจอยู่ไม่ต้อง
มันไล่กูอยู่
เติ้ลจูมาจูม
ห่วงกูต้น เออ
ไม่
า
ต้น
ปั๊บกูจะลากออกห่างจากพวกมึง
ชี้
แป๊บนึงนะขอปักยาก่อน
ไหนวะ
โอ้มันยังไล่กูอีก
ข้างหน้านิ วตรงไปอีกนิวห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายนิวเห็นปะ
ไม่ใช่ห้องนี้ใช่ไหม
เฮ้ยตกใจ
นี่ไงนี่ไง
เชี่ยไม่ยอมปล่อยกูเลยอ่ะ
อ้าว
เอ้าก็ไปสวดแล้วไม่ใช่เหรอ
ปล่อยไปไอ้ปากไปแล้วอ่ะถ้างั้นสวดกันเลยสามคนเลยแล้วกัน
ใช่มึงสดไปเลยมึงสดไปเลย
ปีดบูส
มันเป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยโอ้โหกูบอกเลย
สวดนิว
ทั้งวันน่ะไอสัตว์ไอเหี้ยเนี่ย
มีทั้งทูบมีทั้งไอ้นี่แล้วเนี่ยโอ้
แป๊บนึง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 
ขอโทษขอโทษ
แล้วคือไม่รู้ว่าไอ้บาร์ไปถึงไหนแล้วอะ
บา
มันนิ่งๆอะ
เฮ้ยหลุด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 
60% ละบา60
หลุดหลุดก็เหี้ยแล้วครับท่านผู้ชม
เอ้ยแปลกๆละแปลกๆละ
หลุดก็เหี้ยแล้วพวกอ่ะพวกมึงอยู่นี่เหรอ
ฝากด้วย
โอ้โ
เอา
อ่ะมันไม่
ห
ไป
มันไม่มันไม่มันไม่
ถอยไปดิถอยไปดิ ถอยไปดิถอยไปดิ
เออกูถอยแล้วนะ
ถอยไปดิถอยไปดิถอยไปดิมันตามกูถอยไปดิถอยไปดิมันเป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยฮะฮะคนอื่นมีเยอะแยะเนี่ยฮะไอ้สัตว์กูพามาเจอสามคนมึงก็ยังจะไล่ฆ่ากู
ไม่โดน
โอ้ยดีมันพามาเจอ
มามันมามันมามันมา
ไปละ กูเนี่ย อ้าวเนี่ยมันไม่เห็นเหรอ
มันไม่เข้าอ่ะ
ดูมันไม่เห็น
มัน
โอ้กูอีกแล้วทำไมเป็นกูเนี่ย
มันมา มันมา
ไปหาชั้นสองแล้วกันนะ
เอ อกระโตกไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นหยิบฮิวไปฮิวดิ
เราไปชั้นสองแล้วกัน
หยิบฮิวไปฮิวฮิวอยู่ตรงไหนเหอะ
ชี้เอา เทียนมายัง
แล้วฮิวที่กูมาตรงนี้หายไปไหนวะเนี่ยไอ้นิวมึงหยิบฮิวไปปะเนี่ย
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ใช้หยิบตะปูอยู่
เฮ้ยฮิวหาย
อ๋อกูจะล่วงอะไรฮะแป๊บนึง
ฮิวหายต้น อ๋อเนี่ยต้น
ชี้
ฮะ
ชี้เอาทูบมาข้างบนหน่อยดิ
ฮิว
มา
ทูบอะทูบมาข้างบนหน่อย
เชี่ยมันเห็นกูก่อนมันเห็นกูก่อนโอ้ยก่อนมึงจะให้กูหยิบฮิวเนี่ยไปช่วยกูก่อน
ผีวิ่งผีวิ่งผีวิ่ง
กูไม่ไหวแล้ว
กู stun แล้วกู stun แล้วกู stun แล้ววิ่งเลยวิ่งเลย
ทูบอยู่ไหนทูบอยู่ไหน
เฮ้ยนิวอย่าวิ่งลงอย่าวิ่งลงนิวผีอยู่ข้างล่าง
โอ้โอ้ไม่ มันตามแต่กู
ต้นจุ
ตามแต่กู
ชิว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 ต้นจุกอยู่
อันที่สองจะเสร็จยังอ่ะ
ยังเลย
ถามไปอ่ะ
เฮ้ย
คงไล่ค่ะ
โอ้ยันอยู่กับกูโอ้มันจะตีได้อีกวะเหี้ยกูตีไป ดังป้าบเลยเมื่อกี้
ปักทูบแล้วปักทูบแล้ว
อันล่างจะเสร็จแล้วนะ
ชี้จัดการเลย
เสร็จแล้ว
ปักหัวไปดิ
แปลกๆละ โอ้โห หลบซ้ายหลบขวาหลบขวาหลบซ้าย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 ขวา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 ซ้าย
อะไรของมึงวะ
ชิอย่าขึ้นมานะ
โอ้โหพูดง่ายดีนิว
ชิปมึงพร้อมยัง
แต่มัน
มันไปหา
ไป
ชี้ไม่
ดิวแล้วล่ะ
แล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ขึ้นแต่มันขึ้นนิว ชี้ไม่ขึ้นแต่มันไอ้ชี้มันยังอยู่ชี้มันยังอยู่มันอยู่
ไหนวะ
อยู่ไหน
เออเต็ม
โอเค
อ้าว
กูบอกแล้ว
พอกูตายปุ๊บคนอื่นตามมาละโอเคค่อยๆทยอยกันมานะ
แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
เอาเมนไงนิว
นี่อาเมนเนี่ยเพราะไอ ไปกับไอชีก็ยังไม่ตายด้วยก็ประตูก็ยังไม่เกิด
แล้วเราต้องไปช่วยใช่ปะ
ไม่แต่เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ไกลกูหรอวะกูเห็นอยู่ไกลนะกูเลยไม่ได้สปาตอนนั้น
มันแหลกยังไงล่ะ นี่มันเจ็บ
งง
โอ้
โอ้โหข้างหลังนิวอ่ะ โอ้โห
โอ้ยสักหนึ่งทีสักหนึ่งที
ยืนงัดอ่ะมันบอกมันคงถามว่ายืนงัดอะกูเหรอ
นิวมันใส่โล่นิวมันใส่โล่มันใส่โล่มันใส่โล่โล่หายแล้วโล่หายแล้วโล่หายแล้ว
ยืนงัดกูเหรอ
เป็นแค่ผี
โอ้ยมันแหลก
ยืน
อ่ะ
โอ้ยมัน
อะไรวะ
งัดเหรอยืนงัดเหรอ
จ้วงมันจ้วงมันจ้วง
มันแหลกอ่ะมันแหลกอ่ะ
ยืนงัดเหรอ ดิวนิวตัวจุกต้องจุกหลบต้องจุกต้องจุกให้ได้
ใช่เหรอตัวเราตัว
เฮ้ยมันดักมันดัก
เออ
จูกเหรอ
มันดักมันดัก
ตัวมึงคือตัวจุกเลยเว้ย
เอ้ยสักหนึ่งที
สวดไม่ดี
เอานี้ไปกิน
เอานี้ไปกินนะ
ตัวมึงสวด
เอา
เอาไป
ไม่ดี
นี้ไปกินเลยเอาไปกิน
กินนะ เอานี้นะ
แต่วิ่งดีนิววิ่งดี
ระวังตาย
เอาเข้าหลุม
กูบอกเลย
เออ
เออเออ
เออสวย
เออตัวจุกตัวจุกจัดไป
มาดิ
ยาวๆ
มาดิ
จัดไป เออเออไอ้หลบมันก็หลบมันก็หลบมันก็หลบ
เออเอานี้ไปกิน เอานี้ไปกินนะ
อย่าเหย
เอาไปกินนะ
มันก็หลบเรียบร้อย
เอ้ยเต็ม
คือกว่าจะคลิกแล้วกว่าจะตีอ่ะแม่ง
อืม
คือมันนานอ่ะ
ไม่เล่นเซิร์ฟเอเชียกันนะ <laughs> กู
หาห้องไม่ได้อะ
อยากรู้อ่ะ ไปเราไปเซิร์ฟไปเชียร์
อ่า เราลงไปดู
ใช่เหรอจะลองเหรอ
เผื่อได้เผื่อได้